สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผมในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาตี Torment Wakamo Hovercraft ให้ดู ซึ่ง comp อันนี้จะเป็น comp ที่ส่วนตัวถือว่าเล่นง่ายที่สุด และหัวไม่ร้อนมากที่สุดนั่นเองนะครับ โดย comp ในการเล่นนะครับ คล้ายๆกับที่ผมตีใน Insane มาเลย และการอัพก็คล้ายๆกันครับ ไม่จำเป็นต้องอัพสุดอะไรขนาดนี้เดี๋ยวเราพามาดูกันก่อนนะครับสำหรับมิกะอันนี้ขอไว้ปืน2นะครับถ้าเกิดว่างบคุณจำกัดนะปืน 2 เล่นได้อยู่แล้ว ถัดมานะครับฮิฟูมินะครับอันนี้เล่น 4 ดาว 5 ดาวปืน 1 อะไรแบบนี้ก็ได้ 3 ดาวอันนี้ไม่แน่ใจ แต่แนะนำว่าให้นำมาลองก่อนว่ามันสามารถช่วยรับ damage ได้เยอะขนาดไหน EX skill Enhance skill ถ้าเกิดว่าจะอัพอะไรยังไง มันจะเป็นในกรณีว่าคุณต้องการให้ตัวของเปโรซามะที่มีการ summon ลงมาจาก EX skill ตรงนี้มันหนามากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณไปลองแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเปโรซามะเลือดมันไม่พอที่จะรับ damage ได้เยอะขนาดนั้น อันนั้นควรจะเพิ่มเติม sub 2 skill ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ sub skill อันนี้อัพเพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับในกรณีว่าคุณต้องการในการหมุนคอให้มันดีมากขึ้น เรื่องของการปั้นปืนเมื่อกี้อย่างที่บอกไปนะ4ดาว5ดาวปืน1เล่นได้ทั้งหมดแล้ว อันนี้คือเคย test มาแล้วที่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะ ถัดมาการใส่ของนะครับของช่อง 2 ช่อง 3 เป็นหลักของช่อง 3 ตรงนี้นะครับที่เป็นสร้อยคอใส่ T7 ไว้ มันจะทำให้คุณไม่ต้องหมุน skill 1ช็อตด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายกันเพิ่มเติมแล้วกันตอนที่ตีจริง ถัดมานะครับคือทางฟูบุกิสำหรับฟูบุกินะครับอันนี้เล่น 2 ดาวได้นะครับย้ำว่า 2 ดาวนะเลเวล1เล่นได้ครับของไม่ต้องใส่ก็ได้ ขอแค่ basic กับ Enhance Skill ให้ตันก็พอนะครับแล้วก็ถัดมาเอมินะครับเอมิของผมก็คือจะอัพมาประมาณนี้ EX Skill เลเวล3ก็เพียงพอ ตัวของ Basic Enhance เท่าที่ลองมาเลเวล4ก็เล่นได้ หรือถ้าเกิดว่าใครกลัวจริงๆ อัพไว้เลเวล7ก็โอเคนะมันก็ยังไม่ถึงขั้นว่าจะเปลืองของขนาดนั้น sub skill ไม่จำเป็นต้องอัพ ของรักนะครับ ถ้าเป็นไปได้ใส่ tier 2ไว้ แล้วก็ของช่องกลางใส่ tier 9ส่วนที่เหลือเนี่ยอันนี้แล้วแต่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าต้องการให้มันมีความอึดหรือต้องการความ safe เพิ่มเติมก็อัพเพิ่มเติมเข้ามาแล้วกันนะสำหรับของช่องที่1และช่องที่3นะครับถัดมาฮิมารินะครับแล้วก็ฟูกะฮิมาริ3ดาวก็เล่นได้นะบอกกันไว้ก่อนนะครับส่วนฟูกะก็3ดาวเช่นกันนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เคยเล่นกันมาแล้วก่อนหน้านี้นะ อันนี้ผมเพิ่งอัพมาไม่นานสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าต้อง run skill ประมาณไหนกันบ้างนะ สำหรับวิธีการเล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดด้วยฮิฟูมิก่อนเลยนะครับ วิธีการ run คล้ายๆกับที่ผม run Insane ทีมนี้นั่นแหละนะครับ นี่ครับโยนเข้าไปเอาใกล้ๆกับทางเอมินะ จากนั้นนะครับใช้ฟูกะครับให้มิกะ แล้วอย่าเพิ่งไป run skill นะครับ เดี๋ยวรอให้ตัวของฟูกิทำซีซีจนบอสล้มก่อน แล้วเราค่อยยิงตอนที่บอสลุกขึ้นมานะครับ แบบนี้
ここは私が守るから。
โยนไปโรเข้าไปครับ ตรงนี้
おかわりなら
ลดคอร์สครับ
たくさんありますよ。ここから先 は進ませないよ。
run damage เข้าไป 1ชุดครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะกดเอมิเพราะว่าเอมิผมอาจจะไม่ได้ปั้นอะไรเยอะ ฉะนั้นก็เพื่อความ safe ครับผมจะฮิวเอาไว้ก่อนเลยนะครับผมจากนั้นนะครับตรงเนี้ยมันจะมีการแปะฟูกิเข้าไปแล้วบอสล้ม แล้วทีนี้ผมจะใช้ skill ของทางฮิฟูมินะครับเพื่อวางเอาไว้ก่อน แต่ตรงนี้เราจะไม่ได้หวัง CC นะเข้าใจกันก่อนนะครับ อันนี้เราเอามาเพื่อช่วยในการรับ damage เท่านั้นนะครับผม จากนั้นนะครับ run damage เข้าไปหนึ่งรอบนะครับตรงนี้ อ่ะ เปโรโรไปหนึ่งทีนะครับตรงนี้ ลด cost
いっぱいですよ。これはどうかな。
แล้วเดี๋ยวตรงนี้นะครับผมก็จะเล่นแบบนี้นะ
ないよ。苦しむの。
ผมจะกดทำการฮิวเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อ save ชีวิตเอาไว้ด้วยนะตรงนี้นะครับผมจากนั้นตรงนี้ครับเมื่อกี้อธิบายกันก่อนนะจุดเมื่อกี้ครับถ้าเกิดว่าใครใส่ของของทางฮิฟูมิขึ้น T8 สำหรับของช่องที่ 3 คุณจะต้องกด skill ของทางฟูบุกินะครับเพื่อขัดแต่ถ้าเกิดว่าใครใส่ T7 มันจะเหลือเป็นหลอดๆเอาไว้แค่นี้นะครับมันจะรอดอยู่นี่เป็น trick เล็กๆนะครับสำหรับการใช้งานตรงนี้ถ้าใครอยากได้สบายๆใส่ T7 ไว้แต่ถ้าเกิดว่าใครขึ้น T8 ไปแล้วไม่เป็นไรครับเราแค่กด skill ฟูบุกิก่อนที่ฟูบุกิจะยิงนัดสุดท้ายออกไปนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะรอขัดบอสนะครับตอนที่บอสหยุดวิ่งไปตรงนี้นะ นะครับโยนไปเลยตรงนี้ จากนั้นอย่าเพิ่งรีบ run damage นะครับเดี๋ยวรอให้บอสลุกขึ้นมาก่อน ตรงนี้ครับเราค่อย run damage เข้าไปนะ
給食部の特製おせちです。
แล้วก็ตรงนี้ครับวางไปรบไปหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวเราก็ run damage เหมือนเดิมนะครับตรงนี้
先は進ませないよ。給食部の特製おせちです。
อันนี้ผมจะ run safe ไปนะก็เดี๋ยวผมจะโยนไปโรไปหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ run damage เข้าไปชุดสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเปลี่ยน phase เข้าไปตรงนี้
ここから先は進ませないよ。
นะครับเราก็ run เข้าไปแบบนี้นะครับผม ตรงเนี้ยใครที่แบบว่าเฮ้ยกลัวว่าทีมที่2ของเราจะเล่นยากคุณเอาไปทำ damage ต่อได้แต่ว่าถ้าใครจะทำเวลาอะไรเพิ่มเติมยังไงกดยอมแพ้ไปเลยนะครับตรงนี้นะ ประมาณนี้ครับสำหรับทีมที่ 1 ก็เดี๋ยวเปิด damage ให้ดูกันก่อนนะครับก็ damage ก็หนักที่มิกาคนเดียวนั่นแหละส่วนที่เหลือก็ตัวประกอบทั้งหลายครับแท้ง CC แค่นั้นเองนะครับเราไปดูทีมที่ 2 กันดีกว่านะครับว่าทีมที่ 2 เล่นประมาณไหนกันบ้าง สำหรับทีมที่2นะครับผมจะใช้ทีมแบบนี้ก็คือมากิโคโคนะโนอาเนรุคิซากิอุตาหะนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูก่อนว่าปั้นประมาณไหนกันบ้างเคสของโคโคนะใครไม่มีคุณใช้โคฮารุที่เป็นตัวละครฟาร์มฟรีได้แต่ว่าการใช้งานโคฮารุคุณต้องมีความละเอียดในการเล่นเพิ่มเติมนะครับมันจะมีจังหวะในการฮิว ที่จะทำได้ยากนิดหนึ่งในช่วงสักประมาณ3นาทีครึ่งอันนั้นคุณต้องไปฝึกดูนะครับว่าเฮ้ยเราต้องกะระยะในการฮิวประมาณไหนแล้วโคฮารุถึงจะรอดนะครับผมซึ่งอันนี้จริงๆมันมีวิธีการเล่นหลากหลายแบบนะคุณจะเน้นในการ buff ต่างๆให้กับทางโนอาแล้วก็ปั่นฮิตจนกระทั่งเสาแตกก็ได้แต่ว่าในเคสนี้ผมจะเล่นในรูปแบบของการฮิวแล้วกันเพราะว่าเราเอาให้มัน comfy มากที่สุดสำหรับการเล่นนะครับ ซึ่งมากินะครับผมปั้นไว้ตามนี้นะครับก็คือ all max เลยโคโคนะนะครับผมปั้นไว้เท่านี้ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วมันไม่ต้องปั้นขนาดนี้ก็ได้นะสำหรับทางโคโคนะนะครับก็สามารถเล่นได้อยู่แล้วถัดมาโนอานะครับอันนี้แนะนำว่าถ้าใครไม่มีก็ไปยืมใครไม่มีโนอาให้ยืมไปยืมเมรุได้นะครับกับการเล่นตรงนี้นะแล้วก็ถัดมาคือเนรุนะครับซึ่งเนรุนะครับเวลาจะอัพอะไรยังไง EX Enhance Sub Skill แล้วกันถ้าเกิดว่าคุณต้องการ damage เพิ่มเติมนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับคือคิซากิอันนี้เดี๋ยวเราใช้ในการ buff โนอาเป็นหลัก แล้วก็อีกหนึ่งตัวคืออุตาฮะนะครับอุตาฮะอย่างที่ย้ำไปของรัก tier 2สำคัญมากๆ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ปืน 3 ก็จะดีนะครับ เพราะว่าส่งผลกับเรื่อง damage อยู่สักประมาณ 20% เลยนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้จริงๆใส่ปืน 2 ก็โอเคนะครับ หรือคุณจะใส่ปืน 1 ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าในเรื่อง damage ก็อาจจะรีดได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกันนะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับว่าเราต้องเล่นกันประมาณไหนกันบ้างเนอะกับทีมตรงนี้ สำหรับวิธีการเล่นนะครับให้ดูก่อนนะผม set skill ไว้แบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเปิดมาผมจะทำการ heal ไว้ก่อนเลยนะ1ทีนะครับจากนั้นรอเวลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะวางอุตาฮะนะครับตอนที่ค่าคอร์สเกือบ10นะครับตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวรอให้ตัวบอสเรือตรงนี้ถอยไปแล้วเดี๋ยวรอเรียกเสาครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำการจัดการเสาไปเลยนั่นเองนะครับตรงนี้
あとは任せようかな。
เนี่ยเราจะ run กันประมาณนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวผม
次もこの調子で。
ฮิวไว้ก่อนหนึ่งทีด้วยแล้วกันนะ นะครับเราก็ปาหมอนบ่อยๆนะครับคือเคสของโนอานี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าในเรื่องระยะเวลามันจะไม่ได้นานเท่าเมรุ นะครับมันก็จะต้องมีรูปแบบการเล่นที่เปลี่ยนไปนะสำหรับคนที่อาจจะชินกับการเล่นเมรุนะ อันนี้ก็ต้องทำใจกันนิดหนึ่งนะครับด้วยความที่ skill มันไม่ได้เป็นตัวเดียวกันนะ
驚異的な技術力。しっかり目に焼き付けると
นะครับเราก็ run ต่างๆนะคือจะเห็นว่าผมพยายามเน้นโนอานะครับแล้วก็เน้นการบันทึกต่างๆเข้าไปใส่ตัวบอสนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราก็ run เข้าไปหนึ่งทีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะทำการ heal เพื่อลด cost ก่อนนะครับ
やったね。
แล้วก็ run damage เข้าไปแบบนี้
あとは任せようかな。
เรียบร้อยนะครับจากนั้นบอสจะเข้ามารอบนี้แต่รอบนี้บอสจะเป็นการติดก๊อกกี้ด้วยนะครับผมฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมารอ run damage กันนะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอค่า cost ก่อนนะครับแล้วเราก็ เริ่มเลยนะครับเริ่ม run damage กันได้เลยตรงนี้
戦う相手を間違えたな。
あとは任せようかな。
ゴミは掃除しなきゃな。
戦闘モード。これがミレニアムの猛獣だ。
เนี่ยครับเรียบร้อยเนอะก็คุณก็จะเห็นว่าเราจะเน้นการแปะโนอาเสร็จแล้วก็ปั่นฮิตปั่นฮิตปั่นฮิตไปเรื่อยๆนะครับอันเนี้ยใครคิดว่าเฮ้ยเราทำ damage ได้ดีกว่านี้
芸術魂は止められない。
คุณถอดโคโคนะออกก็ได้แล้วก็ใส่ตัว buff ต่างๆเข้ามาช่วยโนอาให้มันสามารถจบได้เร็วมากกว่านี้ก็ได้เช่นกันนะครับแต่อันนี้ก็คืออย่างที่บอกไปเนอะเราเน้นเล่นง่ายนะครับก็ใช้ตัวละครประมาณนี้ส่วนตัวถือว่าไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นอาจจะมีเพียงแค่โนอาเท่านั้นนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไว้ว่าเอาไปยืมซะโนอาสำหรับคนที่คิดจะตี Torment นะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเปิด damage ให้ดูกันก่อนเนอะ damage นะครับก็หนักที่โนอาแล้วก็มีตัวละครอื่นๆในการช่วยเสริมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมากิแล้วก็เนรุรวมถึงอุตาฮะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นประมาณนี้ใครอยากจะซ้อมอะไรยังไงก็รอซ้อมไปก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้บอสเปิดเข้ามาสำหรับระดับ Torment ก็ไปตีกันได้นะครับผมถ้าเป็นประโยชน์ยังไงรบกวนกดไลค์กดติดตามไปแล้วจ้าผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ